การทำบุญใหญ่ประจำปีของชาวพุทธเรา ก็คือการทอดกฐิน นะครับปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวเพราะฉะนั้น ท่านที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ ติดต่อทางวัดกองละ 3,000 บาทนะครับ ขณะนี้ก็ได้100 กว่ากอง 200 กองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่า กฐินสามัคคี ของวัดราชนิยมปีนี้ ก็มีผู้ที่ สมัครใจที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วม
วัดลาดนิยมตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อย
ก็มีมาเรื่อยๆนะผู้ใดที่ต้องการอยากจะ
จังหวัดนนทบุรี 9 กันยายน 2563
ทอดกฐิน สามัคคี เป็นเจ้าภาพร่วมก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญติดต่อได้ที่คณะกรรมการวัด ซึ่งจะเป็นวัดก็ดี นะ เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ดีเป็นสมาชิกอบตก็ดีพ่อบุคคลทุกท่านที่ผมได้กล่าวนี้ก็ ล้วนแต่เป็นคณะกรรมการวัดทั้งสิ้นนะครับก็ติดต่อได้นะครับ ก็กองละ 3,000 บาท